ความผิดเกี่ยวกับการปกครอง ความผิดต่อเจ้าพนักงานและความผิดต่อตำแหน่งราชการ มาตรา หนึ่งสามหก ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งสามเจ็ด ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งสามแปด วรรคหนึ่ง ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วรรคสอง ถ้าการต่อสู้หรือขัดขวางนั้นได้กระทำโดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งสามเก้า ผู้ใดข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่ หรือให้ละเว้นการปฏิบัติการตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี หรือปรับไม่เกิน แปดหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งสี่สี่ ผู้ใดให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการ ไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งสี่เจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง สี่แสน บาท มาตรา หนึ่งสี่แปด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจ หรือจูงใจ เพื่อให้บุคคลใดมอบให้ หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเอง หรือผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต มาตรา หนึ่งสี่เก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียก รับ หรือยอมจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง สี่แสน บาท หรือประหารชีวิต มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ เทศบาล สุขาภิบาล หรือเจ้าของทรัพย์นั้น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปี ถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง สี่แสน บาท มาตราที่ หนึ่งห้าเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ